BLACKPINK คอนเฟิร์มเป็นศิลปินเฮดไลน์ Coachella 2023 วันที่ 10 มกราคม 2566 เทศกาลดนตรีชื่อดังของสหรัฐอเมริกา Coachella 2023 ได้เปิดเผยรายชื่อศิลปินที่จะเข้าร่วมงานในปีนี้อย่างเป็นทางการ ซึ่งจะมี 4 สาววง BLACKPINK ลิซ่า จีซู เจนนี่ และโรเซ่ แบดบันนี่ และแฟรงค์โอเชียน ศิลปินชั้นนำ ก่อนหน้านี้สาวๆ BLACKPINK ก็เคยขึ้นแสดงที่งาน Coachella ในปี 2019 ปีนี้ก็เป็นครั้งแรกที่พวกเธอจะได้ขึ้นเวทีในฐานะผู้นำช่วงเดือนเมษายนที่จะถึงนี้ค่ะ ซึ่งทำให้ BLACKPINK เป็นศิลปิน K-POP กลุ่มแรกที่ได้ขึ้นโชว์บนเวที Coachella 2023 ในฐานะ Headliners ค่ะ งานนี้ทำเอา #BlackPinkXCoachella ติดเทรนด์ Twitter ในไทย หลัง Coachella ประกาศรายชื่อศิลปินที่จะแสดงบนเวทีระดับโลกในปี 2023 ที่กำลังจะมาถึงนี้ค่ะ